โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ Roblox Tycoon เซิร์ฟ อะไรวะ อ่า นินจาดิ เออ นินจา นินจา Ninja Tycoon โอเค เดี๋ยวเราไปเลือก <coughs> หมู่บ้านก่อนเมื่อกี้แม่งโดนลุมตีไอเวนเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม <laughs> เพิ่งวิ่งถือพันปักษามาแต่ไกลเลย เดี๋ยว no ไป วิ่งตามกูไม่ทันหรอก เดี๋ยวปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไอ้หนุ่มนี่ จะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามาไอ้หนุ่ม อ่านะ แล้วมันขโมยเงิน no เอ้ย โอ้ no ไม่ได้แอมพี่ล็อก เฮ้ยเฮ้ยมันยิง มันยิง มันยิง เดี๋ยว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  เกิน เกิน บางทีเราก็เกิน เกิน เกินแค่เอาคุยได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงอีกแล้ว มันไม่มีวิชานินจาเลยวะ อืมเอาเก็บเงินกัน ไอ้หนุ่มยาก ไอ้นั่นมันไปตีเด็กใหม่เว้ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันห้าวอ่ะ เด็กอะ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิน ปลาอะไรเนี่ย ใจเย็นนะครับ เดี๋ยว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  มันไม่มีอะไรให้สู้กับเขาเลยเนาะ เดี๋ยวนะ โห มันต้องรอเงินดิ มีทางลัดไหม มันต้องสร้างอันนี้เยอะๆเว้ย เงินมันน่าจะขึ้นเร็ว ผมอยากไปขโมย โอ้ย นี่ตั้งเสาแล้วเว้ย มันไม่มีของตีกันเลยเหรอ แล้วมันหาพวกสกง skill ตีกันมาจากไหน อ๋อ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอ้ เสียง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เรา โอ้โห อ๋อ ผมต้อง เดี๋ยว ไอ้หนุ่ม ใจเย็น เก็บเงินจากตรงนี้เหรอ มันมีอะไรให้ผมซื้อมา โอ้โห โอ้โห แต่ละอัน สองสามหมื่น ไอ้บ้า โอ้ นี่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  ซื้อยังไง อ้าว เฮ้ย เชี่ย ชิบหาย กูมาไหนเนี่ย เอ้า ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งูงู เดี๋ยว โอ้ สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ สวย สวย ตีก็ไม่ได้ เอา กูเดี๋ยว ยืนเลยฆ่ากูเลย เอา no กลับบ้านอย่างรวดเร็ว เจ็ดพันแล้วเว้ย น่าจะไม่มีอะไรนะ จุดประสงค์ของอันนี้ ก็คือเราสร้างเก็บเงินไปเนาะ แล้วก็ไปซื้อไอ้พวกคาถานินจา มันไม่ได้แบบว่าเราสร้างแล้วมันได้คาถาจากไอ้ตรงบ้าน เออ ผมก็งงเนาะ สรุปว่าต้องไปซื้อจากไอ้นี่ ลูก อ่า ตะกร้าซ้าย นี่กดเข้าไป แต่ประเด็นคือกลับยังไง นี่ไง back to map กลับตรงนี้เนาะ เอ้ย มันมีชั้นบน มันมีชั้นบน เดี๋ยวนะ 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 โอ้ชั้นบนโอ้สัตว์หางสัตว์หาง หนึ่งหาง แปดพันโอ้แปดพัน เดี๋ยวนะมีตัวอื่นอีกป่ะ มีสิบหาง ไอ้นี่ใคร มีในเรื่องด้วยเหรอ ไอ้นี่นารูโตะนี่ใช่ไหม เก้าหางโอ้เก้าหางเก้าหาง เก้าหางตัวอย่างเล็ก อันนี้ ตอนเด็ก ตอนโตโอ้นี่นี่นี่โอ้เจอเจอที่ซื้อละไม่แพงไม่แพงตรงนี้ไม่แพงซื้ออะไรดีหมื่นเซ หมื่นเซ อันนี้ดีกว่ามั้งลูกแก้ววิธีซื้อไงอ่ะเหรอเอ้าซื้อไม่ได้อะครับท่านผู้ชม ซื้อ เข้าไปเอามา no หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ก็หมื่นนะ สามพันละ no ซื้อไม่ได้สักอันคืออย่างไงเนาะโอเคครับจากที่ผมไป ลองสร้างๆดูนะมันได้ไอ้นี่มาแหละไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ลูกกระตาขาวเนี่ยไอ้เนตรสีขาวเออ นี่ดูดูดูเดี๋ยวเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยเอากลับไงเนี่ย อ่ะโอเค กดใช้หนึ่งทีนี่นะครับโอ้เป็นการมองแมปแต่มันไม่ได้มองแบบเหมือนในการ์ตูนนะ เนี่ยมันเป็นแบบเห็นนะครับว่าคนคนไหนอยู่ตรงไหนบ้างอุ้ยเข้ามาครับบ้านมันได้บ้านมันได้ขโมยขโมยขโมย เอ้าก็กดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออได้ชุดได้ชุดได้ชุดหน้ากากหน้ากากหน้ากาก อ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาตีกูแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนตเนตเนตสังสาระเหรอได้ไหมได้ไหมได้ไหมเก็บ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  ไม่ได้ว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวนะปิดเนตทำไมเนี่ยบ้านมันไม่มีอะไรเลยเหรอ เอออย่างโจรนี้ขโมยเงินได้ไหม ไม่ได้ มันยังไม่ได้สร้างตรงนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปขโมยเนี่ยสีขาวผมนะ ผมว่าต้องล้อมบ้านให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมขอไปสร้างเพิ่มก่อน อันนี้อะไรอ่ะ Twin Lion เฮ้ย อย่างเท่ มาดิครับ มาดิครับ วิชานินโจนินจาอะไรเขาไม่ใช้กันหรอกนี่เขาต่อยกัน มาเลย ก็มาดิครับเก็บของผมเหรอก็มาดิครับ ก็มาดิครับลุมเอ้ยกระสุนมันกัดโอ้โอ้โห เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย เออแตกเออไอ้นี่ละไอ้ตัวก๊อปปี้เออแตกสอง แตกสองก็มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูจะแตกเหมือนกัน ใครใครไอ้หนุ่มเอาเอามาดิครับก็มาดิครับ เอ้ย โอ้โห มันเก็บของผมมา มาดิครับอ่ะโถโอ้กูแตกคู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีม่วงว่ะ สีม่วงว่ะ สีมันน่ากลัว ก็มาดิครับ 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 กระสุนมันกักอ่ะก็มาดิครับ แตกครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออะไรได้มั่งอ่ะหมื่นเจ็ดโอ้โหหมื่นสองวะใครให้หมื่นสองซื้อดิอ่ะอันนี้ซื้อได้ ใช้ไงครับ ฮัลโหล ใช้ยังไง <laughs> เดี๋ยว เสียเงินหมื่นหนึ่งมาไม่ช่วยอะไรเลย เดี๋ยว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 แตกกูแตกเดี๋ยว กลับบ้านก่อนโอ้ ซูซาโนโอทำอะไรไม่ได้เลย โน่ หมัดกูเก่งกว่าเยอะ นั่นแหละทำไมเขาใช้กันได้วะ ไอเกาะซูซาโนโอแล้วทำไมผมใช้ไม่ได้ อ๋อ สีเขียวไม่ใช่เลยวะ ก็มาดิครับพ่อหนุ่ม เฮ้ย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 นี่ลงแหวนวะทำอะไรได้วะ มาดิทำอะไรได้ไม่รู้อะ ขอต่อยนะ เฮ้ย เย็ดแค่ ไอ้หนุ่มโว้ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่แล้วเก่งมะล่ะ สักหมัดไหมล่ะ สักหมัดไหมล่ะ เดี๋ยวดิ ไม่มีอะไรโหดกว่านี้แล้ว นี่เลย หมัดเอ้ยเดี๋ยวมันวับอ่าน่ะอ่าอ่าน่ะมาบัดตาย ผมว่าไม่ได้มีไม่น่ามีอะไรนะครับไอเกมเนี้ยอ่านะ เล่นลงแหวน อ่านะ อ่านะ อย่างเบา บอกอย่างเดียวคือเท่ครับแบบนี้ ตายตายตายเออโอเคสรุปแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็จะมีแค่ให้เราสร้างเนาะแล้วก็ในบ้านก็จะมีพวกของพวกของนิดๆหน่อยๆเนาะ หรือว่าเราอยากจะได้ skill ก็ไปซื้อจากข้างบนนั่นแหละ อืมในบ้านก็ไม่น่ามีแล้วมั้งเดี๋ยวผมลองสร้างนี้ ก่อนไป อะไรวะ เอ้า ฮัลโหลไม่มีอะไรเลย อันนี้ล่ะ โอ้โหต้นไม้โง่ๆแปดพันอันนี้ล่ะ <laughs> หรือว่า โอเคสำหรับแบบนี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เอ้ย see you again ครับผมเจอกัน